การชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรในวันที่ 14 ที่ไปทำเนียบรัฐบาล กับวันที่ 15 ที่ไปกันที่สี่แยกราชประสงค์เนี่ย คนไม่เหมือนกัน 14 เนี่ยนะครับเป็น คนเสื้อแดงมาจากต่างจังหวัดเยอะมากนะครับ แต่วันที่ 15 เป็นคนหนุ่มคนสาวเห็นภาพนักเรียนเอากันบ้านเนี่ยมาทำซะด้วยซ้ำไป ก็ปฏิเสธในความหนาแน่นไม่ได้แต่มันมีคำถามไง ผมไม่ได้เสี้ยมนะครับทุกคนต้องยอมรับข่าวทั้งสองด้านที่เป็นความจริง ผมถามคนชุมนุมเนี่ยแล้วไงต่อ แล้วจะเอายังไงต่อ แน่นอนถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะเกิดการยกระดับการชุมนุม สมัยก่อนเขายกระดับการชุมนุมผมไม่ได้ชี้โพรงให้กระรอกนะและผมคิดว่าเขาไม่ทำกันหรอกมั้งสมัยนี้ ปิดสนามบินปิดทำเนียบปิดศูนย์ข้าราชการทำให้ประเทศชาติเป็นอัมพาตจริงๆเพนกวินเนี่ยนะครับ เคยเสนอไอเดียลักษณะนี้มาแล้วนะครับจำได้ใช่ไหมครับ19 กันยายนบอกหยุดงานทั้งประเทศไปเลยให้ประเทศเป็นอัมพาตแสดงว่าเขาก็มีไอเดียแบบนั้นอยู่เหมือนกัน แต่พอถึงหน้างานเนี่ยมันทำไม่ได้ คือวันนี้เนี่ยการชุมนุมคนมาเยอะนะครับแต่ ความตั้งใจแรกที่บอกว่าจะยึดแบบค้างคืนเนี่ยทำไม่ได้เพราะตกดึกคนน้อย ก็ปรับวิธีหน้างานก็คือ มาแล้วกลับแล้วมาใหม่จะต้องมาทุกวัน ตอนนี้มวลชนก็ไม่รู้นักข่าวยังไม่รู้เลยครับว่า จากราชประสงค์เนี่ยจะมีที่ไหนต่อหรือเปล่า นักข่าวยังไม่รู้เลยครับว่าวันเสาร์จะมีไหมอ้าวคุณผู้ชมวันอาทิตย์จะมีไหมวันจันทร์จะมีไหมเพราะตอนนี้เป็นการบอกวันต่อวัน นะ และยังไงต่อ ทีนี้ไปดูอีกกลุ่มคณะซึ่งมีความสำคัญก็คือคณะก้าวหน้าธนาธรประกาศจุดยืนผ่านแถลงการออกมาค่อนข้างชัดเจน คุณผู้ชมครับ เป็นแถลงการของคณะก้าวหน้าที่ธนาธรเนี่ยนะครับบอกว่าพลเอกประยุทธ์ต้องเลิกพรกฉุกเฉินพลเอกประยุทธ์ต้องปล่อยแกนนำหรือว่าผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมไปทั้งหมด
แถลงการณ์ คณะ
และต้องดำเนินการทันที มันมีสองประโยคที่ ไม่ได้มีการจับประเด็นธนาธรพูดในลักษณะที่ว่า หากยังดื้อดึงทำเป็นแบบนี้อาจจะมีการขยายการชุมนุมไปทั่วทั้งประเทศ สอง สถานการณ์อาจจะเดินไปถึงจุดแตกหักต้องขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะครับคำว่าแตกหักของธนาธรเนี่ย หมายถึงอะไรอะไรแตกอะไรหัก คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ แล้วผมย้ำนะผมไม่ได้เสี่ยม เราต้องยอมรับความจริงของทุกฝ่ายที่มีการนำเสนอกันออกมา ก็ต้องตีความหมายคำว่าแตกหักคืออะไร ลองไปฟังนะฮะก็ถือว่าเป็นโมเมนต์สำคัญอีกโมเมนต์หนึ่งของสัปดาห์นี้เลยนะฮะลองฟังครับ
คณะก้าวหน้า รัฐบาลต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุม ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทันที หยุดก้าวล่วงประชาชน สืบเนื่องจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร ตามด้วยการเข้าสลายการชุมนุมของคณะราษฎร 2563 ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล จับตัวแกนนำและผู้ชุมนุมจำนวนมากในช่วงเวลา 4 นาฬิกาเศษที่ผ่านมา คณะก้าวหน้าขอยืนยันว่าการชุมนุมตลอดวันที่ 14 ตุลาคม เป็นการแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ และตามกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง แกนนำและผู้ชุมนุมพยายามใช้ความอดทน อดกลั้น ต่อการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงอยู่ตลอดเวลา พวกเขาแสดงออกอย่างสันติ สงบ เรียกร้องในสิ่งที่ ประเทศประชาธิปไตยพึงมี รัฐบาลต้องเร่งหาวิธีตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของประชาชนโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นสถานการณ์มีแต่จะลุกลามบานปลาย ขยายวงกว้างทำให้การชุมนุม แพร่กระจายออกทั่วประเทศ และที่สำคัญอย่างยิ่ง รัฐบาล ต้องจัดการ ระงับขบวนการเผยแพร่ข่าวปลอมเพื่อด้อยค่าแพร่มลทินให้กับผู้ชุมนุมโดยด่วน รวมถึงดูแลไม่ให้เกิด การระดมประชาชนมาปะทะกัน ซึ่งเป็นการสร้างเงื่อนไข ปูทางไปสู่การทำรัฐประหาร เราขอเตือนผู้มีอำนาจในประเทศนี้ ว่าประวัติศาสตร์เลือดเดือนตุลาคม ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการใช้กำลังปราบปราม ปิดปากประชาชน ไม่ช่วยให้บ้านเมือง กลับคืนสู่ความสงบ แต่จะยิ่งสร้างความขัดแย้งและแตกแยก การกระทำของผู้มีอำนาจในวันนี้ กำลังผลักดันประเทศไทย ให้เดินทางไปสู่จุดแตกหัก อย่างมิอาจหวนคืนได้อีก แถลงการณ์คณะก้าวหน้า
สถานการณ์ของประเทศไทยณขณะนี้ก็ต้องบอกว่าคุณธนาธรยังถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญ นะครับแม้ว่าบทบาทไม่ได้ถึงขนาดเป็นแกนนำที่ไปอยู่แถวหน้าของผู้ชุมนุมไม่ได้ขึ้นปราศัย แต่ power ของเขาเนี่ยคือคนแบบนี้เขาเรียกเป็นคนมี power นะครับ ต่อให้ขยับนิดเดียวนั่งอยู่ที่บ้านแถลงการผ่านทางโซเชียลมีเดีย มันก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างลงไปเหมือนกัน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ